สวัสดีครับ อยู่กับช่องทีเด็ดขุนพลรายงานสกอร์ของวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บอลค่ำคืนที่ สิบเก้า เนี่ยบอลไม่เยอะมากนะครับ หลักๆจะเอาแต่คู่ใหญ่ๆ อย่างพรีเมียร์ลีก เริ่มที่คู่แรกเลยครับลีดยูไนเต็ดพบกับลิเวอร์พูลหรือหงแดงเป็นเวลาตีสองตรงครับ งานนี้เจ้าบ้านลีดต้านหงแดงไม่ได้ถือว่าสูสีเสมอไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ คู่ที่สองแห่งลีกลาลิก้าสเปนเลกาเนสเวลาเที่ยงคืนพบกับพอนเฟราติน่าไว้ได้เป็นยิงกันไม่ขึ้นเสมอไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ คู่ที่สองยังคงเป็นลีกลาลิก้าสเปนอัลเมเรียเจ้าบ้านพบกับเอสปันยอนเวลาตีสองตรงนะครับ เจ้าบ้านอัลเมเรียต้านไม่ได้แค่เสมอกับเอสปันยอนไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ต้องเรียกได้เลยว่าบอลวันที่ สิบเก้า เนี่ยเป็นเป็นวันแห่งการสูสีกันจริงๆเคี้ยวกันไม่ลงสักทีมครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ทีเด็ดขุนพลรายงานสกอร์ด้วยนะครับ หรือถ้าอยากรู้แผนการการลงสนามของแต่ละทีมหรือวิเคราะห์แพ้ชนะฝากไปกดติดตามทีเด็ดเบอร์แปดด้วยนะครับ